สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับแม่พลอยจากคอลัมน์เดลินิวส์ชวนชิมเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะแม่พลอยยืนอยู่นี่เลยค่ะ บ้านหมูน้อยร้อยกระบวนท่าบ้านหลังนี้นะคะ ถือว่าเป็นร้านอาหารหรือมีอาหารที่เป็นรสมือของเชฟน้ำฝนนะคะ และมี character ไม่เหมือนใครค่ะ คือเราต้องโทรมาจองก่อนนะคะ ถึงจะได้ทานค่ะ ว่าแต่ว่าอาหารนะคะ ในฝีมือหรือว่ารสมือของเชฟน้ำฝนนั้น หน้าตาจะเป็นยังไงน่าทานแค่ไหนแม่พลอยว่าว้าไปดูข้างในกันเลยค่ะไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะแม่พลอยนั่งอยู่กับคุณน้ำฝนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะคุณน้ำฝนเป็นเจ้าของร้านหมูน้อยร้อยกระบวนท่าค่ะ อยากจะทราบที่มาของร้านเลยค่ะ ว่าชื่อก็น่ารัก แถมเข้ามาร้านก็น่ารักอีก มันเป็นมาเป็นไปยังไงคะ
เราทำแบบเล็กๆแนวบ้านอาหาร
อืม
เราจะไม่ใช้คำว่าร้านอาหาร
อืม
เพราะเราอยากให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าเข้ามาปุ๊บไม่ได้เข้ามาร้านนะ
ค่ะ อา
ตั้งแต่พี่หน่อยเข้ามา
ค่ะ ใช่ รู้สึกเข้ามาในบ้าน
เอ๊ะเหมือนเข้ามาบ้านใครสักคนหนึ่งเราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนเข้ามาบ้าน
อา ค่ะ
บ้านน้ำฝน บ้านพอลลี่
ค่ะ
บ้านเพื่อน บ้านพี่ บ้านน้อง บ้านลูกบ้านหลาน
อา
อยากให้ทุกคนเข้ามากินข้าวบ้านเรา
อา ค่ะ
เราก็เลยใช้คำว่าเป็นบ้านอาหาร
จะมีไม่เหมือนร้านอื่น คือต้องจองก่อน
ด้วยความที่จะเรียกว่าเป็นเสน่ห์หรือว่าจะเรียกเป็นข้อจำกัด อันนี้แล้วแต่แต่ละคนจะใช้คำน้ำฝนแค่รู้สึกว่าน้ำฝนอยากทำอาหาร
ค่ะ อือฮึ
ฉะนั้นน้ำฝนไม่ได้อยากเป็นเจ้าของร้านอาหาร
ค่ะ
แต่น้ำฝนอยากทำอาหาร ฉะนั้นทุกจานทุกเมนูที่นี่น้ำฝนเป็นคนทำนะ
อืม
มาที่นี่มากินฝีมือน้ำฝน
ค่ะ
มาลองชิมฝีมือน้ำฝน
อา
ครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะแตกต่างจากร้านอื่นทั่วไปนะคะ แต่ทีนี้ค่ะคุณน้ำฝนเรามาเข้าสู่หมวดเมนูอาหาร
สามสิบหกเมนูของน้ำฝนในบ้านอาหารหมูน้อยร้อยกระบวนท่าไม่มีเมนูแนะนำแต่เราตั้งใจทำทุกเมนูครับ
อา ค่ะ
ฉะนั้นทั้งสามสิบหกเลือกได้หมดเลย
อา
ที่ให้โชว์ให้พี่หน่อยวันนี้ก็คือ ใช้คำว่าเป็นตัวแทนหรือตัวอย่างดีกว่าครับเพราะว่าน้ำฝนมีทั้งหมดหกหมวดตอนนี้
อาอาค่ะ อา
ในสามสิบหกเมนูมีทั้งหมดหกหมวดก็เลยโชว์ตัวอย่างหมวดละหนึ่งอย่าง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 
ค่ะ อา หมวดแรกคือ
หมวดแรกของน้ำฝนเป็นหมวดของกินเล่นครับ
ค่ะ
หมวดกินเล่นของน้ำฝนนั้นผลโชว์ที่วันนี้เอามาโชว์คือเต้าหู้หมูน้อยครับเต้าหู้ทอดธรรมดาครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่พิเศษอ่ะผมอยากให้ลองชิมที่น้ำจิ้ม
ค่ะ
เป็นน้ำจิ้มที่มีความผสมผสานระหว่างฝรั่งกับไทยครับน้ำจิ้มแบบไทยๆกับน้ำจิ้มแบบฝรั่งฝรั่ง
อา ค่ะ
เอามาผสมผสานกัน
ค่ะ
ออกมาเป็นตัวนี้ครับ
รสจะนุ่มนวล แล้วทีนี้หมวดที่สองนะคะ
หมวดที่สองของน้ำฝนเป็นเมนูสลัดครับ
ค่ะ
เมนูสลัดวันนี้ก็เลยเป็นยำสลัดสะบัดหน้าครับวันนี้
อา
เป็นสลัดผักมีเนื้อทูน่าด้วยต้องบอกเพราะบางคนอาจจะไม่ชอบไม่กินทูน่าแต่ผลเป็นสะบัดหน้าก็คือทูน่า
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
สลัดผักทูน่า น้ำสลัดฝรั่งและยำแบบไทยๆครับอาหารที่นี่เป็นสไตล์
อ่าผสมกัน
feel ฉันครับเพราะทุกอย่างทำจากความรู้สึกของเราล้วนๆทั้งรูปแบบทั้งรสชาติและทุกอย่าง
ค่ะ
หมวดต่อมาครับจะเป็นหมวดของทอดย่างตัวอย่างก็คือเป็นไก่ใส่น้ำปลาครับ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นง่ายเมนูนี้แม่เป็นคนชอบกินไก่ครับ
อ่า
แล้วก็ชอบกินไก่กินไก่กินไก่ไก่ทุกชนิดไก่ทุกอย่างที่สำคัญชอบกินไก่แต่ไม่ชอบกินมันผลว่าสันในเนี่ยนั่นที่สุดแล้วครับ
อ่า ใช่แล้วมันสวยด้วยนะ
ฉะนั้นเราเลยเลือกอันนี้ครับเป็นเมนูทอดย่างต่อมาจะเป็นเมนูต้มแกงครับต้มแกงของน้ำฝนวันนี้เอามาโชว์ก็คือซุปเปอร์เป็ดเด็ดสลัตีครับ
ค่ะ อ่า
ที่บ้านชอบกินซุปเปอร์มากครับแต่ไม่มีใครชอบกินตีนไก่กับขาไก่เราก็เลยเอาเป็ดย่างที่ชอบกินอยู่แล้วกับน้ำซุปเปอร์ที่เราชอบมาผสมกันก็เลยเกิดเป็นอันนี้ครับ
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ก็คือ feel ฉัน
ใช่ครับ <laughs> ทุกอย่างคือตามความรู้สึกจากตัวเองและคนรอบข้าง
ค่ะ
หมดเลย
ค่ะ
ต่อมาเป็นเมนูตำยำลาบผ้าครับ
ค่ะ
ในหมวดนี้น้ำฝนตัวอย่างคือเป็นแซลมอนแซบแซลมอนแซบก็คือลาบแซลมอนแหละครับแซลมอนปกติส่วนใหญ่ในร้านเขาจะทำเป็นยำแซลมอนมีหลายๆที่เลยเอ้ยแต่ฝนว่าถ้าเกิดทำเป็นลาบล่ะเราก็คือไม่อยากเหมือนคนอื่นเราก็เลยทำให้มันแปลกๆเราก็เลยกลายเป็นเลือกลาบมาคู่กับแซลมอนก็เลยกลายเป็นแซลมอนแซบอันนี้ท้ายครับในหมวดของผัดคั่วตัวอย่างเป็นขาหมูคั่วนัวพริกแห้งครับขาหมูคือเราชอบกินส่วนเครื่องอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะชอบไปอยู่กับแนวกับแก้มกับแก้ม
อืม อ่า ยังไง ค่ะ อืม
เราก็เลยคิดว่าเราเอามาผสมผสมกัน
แล้วมันจะมีกลิ่นนะพี่มีความรู้สึกว่าจานทุกจานที่เสิร์ฟมาเนี่ยกลิ่นจะมาก่อนความหอมมันจะมาเตะจมูก
เสียดายที่ถ่ายมาเห็นแต่ภาพยังบอกเลยว่าถ้าเกิดกลิ่นเข้าไปได้นะเพราะตอนที่ทำแต่ละอย่างกลิ่นมันจะขึ้นขึ้นขึ้น
อ่า ใช่ จะจะจะหอมมากถ้าใครไม่เคยมาในย่านเนี้ยจะบอกได้ไหมคะพิกัดที่มาง่าย
ซอยนี้คือซอยวัดอินทราวาสครับ
ๆอ่า
คนเก่าๆหน่อยจะรู้จักว่าเป็นซอยวัดประดู่เพราะว่าวัดอินทร์ก่อนชื่อวัดประดู่
อื ม แล้วก็ร้านเนี่ยเปิดปิดยังไงคะอ่า
ณตอนนี้เราใช้คำว่าขอเป็นระบบจองอย่างเดียวครับเนื่องจากว่าวัตถุดิบทุกอย่างของเราเราจะไม่เก็บสต็อกเราจะซื้อใหม่ทำใหม่สดใหม่ทุกครั้งไม่ใช่ทุกวันครับทุกครั้งที่ทุกคนมากินฉะนั้นถ้าจองครับหนึ่งวันหมายความว่าพรุ่งนี้อยากกินวันนี้โทรหาน้ำฝนนะ
อ๋อ อืม ค่ะอืม จองล่วงหน้าหนึ่งวัน อ่า
ครับแล้วเลือกได้ครบทั้งสามสิบหกเมนูเลยอยากได้อะไรติ๊กติ๊กติ๊กคุยกันคุยกันจบปุ๊บพรุ่งนี้มาได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเขาจะจองผ่านหมายเลขอะไร
เบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์
ค่ะ
เก้า สอง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า เก้า
ใครที่อยากจะสัมผัสรสชาติในรสมือของเชฟน้ำฝนนะคะก็โทรมาจองได้เลยนะคะร้านนี้มี character ค่ะรับรองว่าประทับใจคุณผู้ชมแน่นอน
ครับ
สำหรับสัปดาห์นี้แม่พลอยขอบคุณน้ำฝนมากๆเลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็จะขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยนะคะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่แล้วมาคอยดูว่าเราจะไปร้านไหนต่อกันค่ะสวัสดีค่ะ